ความทุกข์ในโลกเป็นเรื่องธรรมดา ความทุกข์เป็นครู สอนกรรมฐานนะ ทำใจให้มันสบายเบรกตัวเองเป็นระยะระยะไป ไม่มีความทุกข์ถาวรนะ ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ที่มันทุกข์มากเพราะเราอยากมาก เราอยากให้มันไม่มีปัญหาอยากให้ปัญหาจบเร็วๆเราก็เลยทุกข์เยอะ ถ้าเราเห็นว่านี่ใจมันอยากแล้วเนี่ย ความอยากดับ ความความทุกข์ที่มีมันก็สลาย เหลือแต่ปัญหาไม่มีความทุกข์ อยู่กับโลก ปัญหาไม่มีวันหมด หมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องโน้น เราฝึกจิตไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่เราฝึกจิตเพื่อเราจะไม่มีความทุกข์ ปัญหามีเป็นของประจำโลก มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ อันนี้เป็นของประจำโลก นะ ถ้าใจเรา ตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ไม่เข้าไปตะครุบเอาปัญหามา ใจไม่ทุกข์อ่ะ แต่ถ้าใจมีความอยาก ปัญหาก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นความทุกข์ในจิตใจเรา นะแยกให้ออกปัญหาส่วนปัญหาทุกข์เกิดจากความอยากของเราเอง เพราะงั้นเราตัดตรงตัณหาออกไปก่อนดูใจที่อยากอ่ะ พอใจไม่มีความอยากนะทุกข์ในใจไม่มี ทุกข์ในใจไม่มี คราวนี้เราก็ใช้สติปัญญาของเราไปแก้ปัญหา นะ เราจะแก้ปัญหาด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ใช่ด้วยใจที่มีความอยาก